ก็ราบรื่นดีมากๆเลยฮะโอเคเลยครับ
ราบรื่นดีนะก็จริงๆพอทำงานกับเซเลบก็มีที่กังวลบ้างเป็นปกตินะครับแต่ก็รู้สึกว่าทำทำได้ดีทุกตำแหน่งแล้วก็ราบรื่นดีครับ คุณวามเป็นคนมี skill การแสดง ค่อนข้างดีเลยนะผมว่าไอ้ไอ้บีบบีบเราเข้าใจได้เร็วมีมีลูก
อืม
improvise ที่แบบมาแล้วได้เลยอะไรเงี้ยหลายๆครั้งก็เล่นนิดเดียวผู้กำกับชอบเลยอะไรเงี้ย
อืม
ธรรมชาติเลยฮะก็จริงๆตัวตัวตัว acting ไม่ได้ไม่ได้เยอะแยะอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้ว
ไม่ได้เยอะแยะมากอยู่แล้วแล้วก็ธรรมชาติก็ดีฮะ
ความเป็นความธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ
คัตเลอร์โกสวย <laughs> คือแบบเอ๊ะ
<laughs>
ขายอะไรกันนะทำไมหน้าตาดีกันทุกคนเลย
อืม
อ๋อพี่ชมพี่ชมก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วฮะมองตาก็รู้ใจเป็นคนสวยที่กล้าเล่นแบบไม่สวยอ่ะเออแบบเต็มเหนียวบนเยอะไม่ไม่ห่วงเป็นคนไม่ห่วงสวยแล้วก็ไว้ใจได้เสมอนะครับ
ครับ
เข้าใจรวดเร็วไหวพริบดี
อยากให้ทุกคนได้ดูนะผมว่ามันเป็นหนังที่สนุกแล้วก็ตลกมากเลยคือถ่ายไปก็รู้แล้วว่าตอนออกมาแล้วมันจะตลกมากอะแล้วก็คุณคุณชมพู่เขาก็เต็มที่มากคือเล่นแบบไม่ห่วงสวยรับรองว่าดีแน่นอนครับ
อืม
ตั้งใจครับทุกคนตั้งใจทั้งตัวโรสโกเองทั้งนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานกันมากก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บความตั้งใจนี้แล้วก็ทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่รอง
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมากครับพี่บอง